ศิลปะแห่งการอยู่กับตัวเอง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการสาระแอบสนุก หลังจากตอนที่แล้วเราได้พูดถึงการอยู่คนเดียว วันนี้ผมอยากชวนคุณก้าวลึกขึ้นอีกนิด กับสิ่งที่ผมเรียกว่า ศิลปะแห่งการอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองฟังดูง่ายนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันคือศิลปะอย่างหนึ่งเลย เพราะหลายคนพออยู่คนเดียวแล้วใจกลับไม่สงบ คิดวน คิดซ้ำ คิดเรื่องเก่า เรื่องอนาคต จนลืมอยู่กับปัจจุบัน ศิลปะแห่งการอยู่กับตัวเอง เริ่มต้นจากการยอมรับก่อนครับ ยอมรับว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เรารู้สึกอะไร และเรามีสิทธิ์จะพัก เมื่อเรายอมรับ เราจะเริ่มเข้าใจ และเมื่อเข้าใจ เราจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เหมือนเวลาวาดรูป บางทีเส้นที่เราวาดมันอาจไม่ตรง แต่นั่นแหละมันคือเสน่ห์ของงานศิลปะ ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ มันไม่ต้องสมบูรณ์แบบทุกเส้นทาง แค่เรารู้จักหยุด หายใจ และมองกลับมาอย่างอ่อนโยน เราก็จะเห็นความงามในสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ลองหาช่วงเวลาสักสิบนาทีต่อวัน วางทุกสิ่งลงแล้วอยู่เงียบๆกับใจตัวเอง จะนั่ง จะหลับตา หรือจะจดความคิดลงสมุดก็ได้ เสียงเงียบอาจดูน่ากลัวตอนแรก แต่ถ้าคุณอยู่กับมันไประยะหนึ่ง คุณจะรู้ว่าความเงียบไม่ได้ว่างเปล่าเลย แต่มันเต็มไปด้วยคำตอบที่หัวใจอยากบอก สุดท้ายนี้นะครับ ศิลปะแห่งการอยู่กับตัวเอง คือการอยู่กับความจริงโดยไม่ต้องหนี และอยู่กับหัวใจโดยไม่ต้องกลัว เพราะเมื่อเรารักที่จะอยู่กับตัวเองได้ เราจะไม่ต้องรอใครมาทำให้เรามีความสุขอีกต่อไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้ากับเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้หัวใจเราเบาขึ้นอีกนิด